สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่เรามีทั้งหมดนะคะ เริ่มจากอันแรกที่เราซื้อมาเป็นอันดับที่1เลยนะคะ นี่ค่ะแพนด้าบันค่ะ ไม่โฟกัสอะ นี่นะคะ ชิ้นที่2ที่เราซื้อนะคะ เป็นกุเดทามะค่ะ ไม่ซาโลเนาะ อันนี้40 บาทนะคะ ที่เราเคยซื้อมาจำได้ สมแล้วที่ไม่สโลแต่ว่ามันอันใหญ่เนาะ มันนุ่มเต็มมือดูสิ นี่นะคะ อันที่3ที่เราซื้อนะ มีตำหนิแล้วเนี่ย เยอะมาก เยอะสุดๆ ตำหนิ อย่างนี้แหละ ถึงไม่ค่อยอยากจะซื้อของอันใหญ่ๆ แต่ว่าถ้าเป็นของไอบูมนี่จะดูแลอย่างดี มีเยอะนะคะ เดี๋ยวความสโลว์ อันต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็น2อย่างนะคะที่เราทำ แต่มีสโลอันนึงกับหอมอันนึงเนาะ อันนี้หอมนะ นี่นะคะ กลิ่นมันหอมนะ อันต่อไปค่ะ นี่นะคะก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ สโลนะ สโลอยู่นิดหน่อย เป็นขนมปังค่ะ ชื่อปุยฝ้าย อันต่อมาที่เราซื้อนะคะก็จะเป็นขนมปังบันค่ะ ราดซอสสตรอเบอรี่นะคะ นุ่มนะ นี่ค่ะ อันต่อไปค่ะ จะเป็นโดนัทนะคะ สโลเนาะ วันนี้เราถ่ายตอนเช้านะคะ ก็เลยถ่ายกล้องหลัง ไม่ค่อยจะมีอะไรรีวิวเลย คลิปที่แล้วที่เราถ่ายไปมันก็ไม่ค่อยดีด้วย ก็สโลนะคะ ไปดูต่อไปกันเลย อันนี้ค่ะ เป็นขนมปังแบบไอ้นี่แหละ เรียกว่าอะไรไม่รู้นะสโลเนาะโอเค อันต่อไปที่เราซื้อนะคะก็จะเป็นหมั่นโถนั่นเองค่ะ ไปค้นหาในเน็ตไปแล้วนะมันชื่อหมั่นโถนะคะ ไม่ใช่มัชเมลโล่นะ ไม่ใช่มัชเมลโล่ มันเป็นหมั่นโถโอ้ยวันนี้จะลง2คลิปนะคะ ไม่รู้ว่าจะว่างลง2คลิปหรือเปล่า อันเป็นขนมปังนะคะ มีตำหนิเยอะมากเลย ก็สโลว์มากๆเลยนะคะ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะโอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวสกุชชี่นั่นเอง ภาพไม่โฟกัส โอเค นี่นะทุลักทุลายหมดเลย อันนี้ถ่ายในที่นอนนะคะ 5 ฟุต บ๊ายบาย